เมื่อหนุ่มน้อยออสเตรเลียวัยสดครับอยากจะบดนักมวยไทยวัยเก่าครับโอ้หนุ่มน้อยออสเตรเลียผู้นี้ครับอายุ สิบเก้า เท่านั้นครับ เจอกับทางด้านของนักมวยไทยอายุ สามสิบ ปีนะครับแหมต้องดูว่าจะเป็นพันพรือครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างนะครับคาววายเจอกับทางด้านของเพชรชุมพล รามาวันครับหรือเพชรชุมพลวิริยะฟาร์มนั่นเองครับยังจำเขาได้ไหมครับ นี่คือนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เคยใช้ชื่อว่าเพชรชุมพลชายมีนบุรีและเพชรชุมพลดาบรันสารคามด้วยครับ มวยฝีมือครบเครื่องเก๋าครับ นี่ครับเจอกันทั้งของนักมวยออสเตรเลียวัยสดครับและก็มี ring girl ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ครับแหมมาในชุด sport girl กันเลยทีเดียวครับ โอ้เห็นแล้วสดชื่นแจ่มใสครับ เอาละครับทั้งคู่นะครับเจอกันนะครับในเมื่อวันที่ สิบห้า ครับ มีนาคมครับปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่เมลเบิร์นพาวิเลียนออสเตรเลียครับ ค่ายมวยรามาวันหรือค่ายมวยพระรามหนึ่งครับเป็นค่ายมวยที่ออสเตรเลียนะครับ อ่าเป็นหนึ่งในค่ายมวยไทยที่ออสเตรเลียครับ แล้วก็เพชรชุมพลก็ ทำงานที่นั่นแล้วก็ชกมวยที่นั่นด้วยนะครับ เอาละครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงนี่ครับหนุ่มน้อยข่าวครับ โอ้สูงยาวทีเดียวครับ ส่วนสูงนี้น่าจะต่างกันเกือบยี่สิบเซนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับดูว่าจะเป็นพันผือครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอแซ่สัพพสัตใต้ครับ แหล่งให้ฟังแล้วก็แปลให้ฟังด้วยนะครับหนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชร์ทีวีครับอ้าวดูครับผมจังหวะนี้ในช่องทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe ครับ subscribe ใส่หอมแดงมะนาวพริกปลาทูต้มยำปลาทูโรยอย่างแน่นอนครับในช่องทางของ Facebook นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Follow ด้วยครับผมจังหวะนี้ มาครับดูครับส่วนสูงนี่ต่างกันเหลือเกินครับโอ้โห ทางด้านของ อ่าที่ วิดีโอใช้คำว่า Y ก็เรียก Y แล้วกันครับทางด้านน้อง Y นะครับ แม่ครับน้อง Y นี่ ส่วนสูงกว่าครับต้องค่อมตัวลงมาทีเดียวครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับจาก Y แม่ Y กำลังจะโดนขั้ว Y ครับผมจังหวะนี้แข้งขวาครับ ทางด้านของเพชรชุมพลครับอ๋อเขาใช้ชื่อท้ายครับ เรียกเพชรชุมพลกับน้องขาวแล้วกันนะฮะ เพราะว่านี่มันเป็นรามาหนึ่งครับเป็นชื่อท้ายเป็นชื่อสีเสื้อไม่ได้เป็นชื่อของนักมวยครับ เขาน่าจะเปลี่ยนกันโอเคเดี๋ยวเป็นเรียกเพชรชุมพล กับ ข่าวแล้วกันครับจังหวะนี้อ่ะ เก็บเดินเข้าหาทีบขวาครับทางด้านของข่าวครับ เดินเข้าหาแข้งซ้ายครับเพชรชุมพลครับ ต้องดูว่ารับมือนักมวยที่สูงยาวกว่าจะรับมือยังไงครับ เพชรชุมพลนี่เคยชกใน รายการของมวยดีวิถีไทยนะครับแล้วก็ศึกเจ้ามวยไทยครับ มวยไทยพลังใหม่ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายคืนครับโอ้เจอกวาดครับยักหงายเลยครับ <laughs> ลงไปนั่งเขรงเลยครับเสียเหลี่ยมครับเสียเหลี่ยมแหม ไม่พลือครับไม่พลือครับว่ากันใหม่ครับเอาเอิญครับเอาเอิญ เอาเอิญคือเอาอีกครับแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้ หนึ่งสองครับแข้งซ้ายครับแข้งขวาครับด้านของเพชรชุมพลครับ แหม ข่าวยังไม่ทันได้เตะดีครับหลบออกมาก่อนได้ครับต้องเข้าเคลื่อนที่เข้าออกรวดเร็วครับ เจอกับนักชกที่ ได้เปรียบเรื่องสรีระแบบนี้ครับ เข้าไปทื่อๆไม่ได้อย่าเล้าๆแล้วกันครับเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ หมัดขวาครับ จากท่านของข้าว แก็บเดินเข้าหากับวาพลือครับ จังหวะนี้ เพชรชุมพลก็ปักหลักไว้อยู่ครับ เอาทั้งคู่เจอกันในรายการของ Rules มวยไทย ยี่สิบห้า นะครับ เหยียบเดินมาครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายทีหมัดขวาครับหมัดขวาครับท่านของเพชรชุมพลครับ ขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับอืมตีมาครับหักคอไอ้เท่งเลยโอ้โหคอหักครับ แม่ขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับผมทีเดียวผมจังหวะนี้ เอาละครับว่าเพลือครับลุยกันต่อครับ แข้งซ้ายสาดไปครับอ้าว ยักหงายครับทางด้านของน้องแคลครับน้องแคลน้องคาวครับ แม่ ยักหงายเลยครับเมื่อสักครู่ครับ อ่ะไม่ปรือครับว่ากันไหมครับเหลือยี่สิบวินาทีครับของยกที่หนึ่งครับ บอกแล้วครับว่าอย่าเล้าๆนะครับ ถึงแม้จะเป็นนักมวยวัยสดครับแต่เจอกับนักมวยที่เก๋ากว่านี่เอ้าของเราก็ควิดตุงเหมือนกันแต่ลุกขึ้นมาได้ครับ แม่เพิ่งจะชมเมื่อสักครู่นะครับ โอ้ควิดตุงคือล้มไปข้างหน้าครับ หมดยกที่หนึ่งครับแม่ ต่างคนต่างก็ล้มผมจังหวะนี้ อ่าแล้วครับนี่เรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจครับแม่ มัดซ้ายครับนี่แข้งขวาครับดูครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับ เข้าเร็วครับเข้าทำเร็วนะครับ ไม่ปล่อยให้ช่องว่างและระยะ ห่างมาให้มีผลนะครับ ดูครับแข้งซ้ายครับ เข้าไปแล้วเตะทันทีครับแล้วก็หวดซ้ายอีกหนึ่งทีครับ เจ้านี้หมัดขวาครับแล้วนี่ครับขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับหักคอไอ้เท่งหักคอหักคอไอ้เท่งหน้าจังหวะนี้ดูครับ นี่ครับอืม แล้วดูครับหวดแข้งซ้ายลำตัวครับ แล้วก็ยักหงายเสียเองครับจะกวาดเขาแต่ยักหงายเอาเสียเองครับ เมื่อสักครู่แล้วจังหวะนี้ครับนี่ครับโดนเตะขาหน้าครับโอ้ขวิดตุงเลยครับ ดีครับแต่ลุกขึ้นมาทันนะครับ ก็ผลัดกันเสียเหลี่ยมครับ นะฮะ แหมอดได้ดูริงเกิลเลยครับเมื่อสักครู่ครับ ตัดภาพช้าเสียอย่างนั้นครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด subscribe ครับ subscribe subscribe ตอนคลายอ่าใส่ หอมแดงใส่พริกกันนะมะนาวบีบนิดนึงอ่า ต้มยำรอยแรง แน่นอนครับผมจังหวะนี้มาครับแข้งซ้ายครับ subscribe ครับอย่าลืมกด subscribe ใส่หอมแดงครับจังหวะนี้ ต้มยำรอยแรงครับในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด follow ครับแข้งขวามาครับ สาดแข้งกันไปก่อนครับแข้งซ้ายหวนมาครับมัดหนึ่งสองแข้งซ้ายลำตัวครับ แล้วก็ถีบแถมอีกทีครับท่านของเพชรชุมพลครับ เก็บเดินเข้าหาครับ แข้งขวาครับเตะหาหน้าครับทางของข้าว เพชรชุมพลปักหลักไว้ก่อนครับ โอ้ขึ้นบันเสียนครับข้าวครับ แม่เสียดายโดนไม่เต็มแข้งนะครับถีบขวาครับ เหล่าเหลาไม่ได้ครับไปหนึ่งสองครับทางของข้าวครับ ทางด้านของเพชรชุมพลครับขออภัย หมัดขวาจากข้าวจังหวะนี้ หมัดซ้ายลำตัวแข้งขวาหัวเข้าไปหนึ่งพางครับแม่ขวานี้ไม่โดนครับ ลองครับลอง ลองไปไม่พลือครับขยับมาว่ากันไหมครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของเพชรชุมพล ข้าวยืนปักหลักไว้อยู่ครับ ค้ำไว้ก่อนครับผมจังหวะนี้ ถีบขวาหน้าครับทางของข้าว ถีบขวามาครับ แข้งซ้ายครับขาวครับเพชรชุมพลเข้าไปครับแข้งซ้ายลำตัวครับแข้งซ้ายมาครับจับขาไว้จับขาไว้แล้วเตะขาครับโอ้โห เจอกวาดลานครับยักหงายเลยครับ ดีไม่โดนลูกตามน้ำนะครับเมื่อสักครู่ครับ ออกลูกเตะทันทีจังหวะก่อนที่คู่ต่อสู้จะถึงพื้นนะครับ เอาละครับ ว่าพลือครับ ขาวครับขาวขาว แหม่ขาวไม่กล้าเข้าเลยครับผมจังหวะนี้ ก็หมดยกแหม่ยังไม่หมดครับแต่ว่ากรรมการเข้ามาเตือนครับ ว่า สู้กันหน่อยครับ แหม่ความห้าวหาญของ เมื่อช่วงแรกหายไปไหนครับขาวครับ สงสัยเสียเหลี่ยมมากเกินไปเลยไม่กล้าเข้าแล้วหรือเปล่าครับขาวครับเพชรชุมพลเข้าไปแข้งขวาครับเพชรชุมพล ขาวบอกไม่พลื้อพี่บ่าวเฮ้อนะ จังหวะนี้ สาดแข้งซ้ายมาครับ ตอนของขาวครับเพชรชุมพลเข้าไปครับแข้งขวาลำตัวครับ ขาวเดินเข้ามาหนึ่งสองเจอแข้งขวาเพชรชุมพลครับ จังหวะนี้ ขยับเดินไว้ก่อนครับ รอแล่รอแล่ไว้ก่อนครับมาครับ แม่ต่างคนต่างก็คู่กันนะครับ แข้งหัวแข้งขวามาขวาคืนครับ เข้าไปคนละทีครับแข้งขวาครับ ทางของขาวก็ แม่ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันเท่าไรครับจังหวะนี้ เพชรชุมพลหัวแข้งซ้ายแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายคืนมาครับแหม่ ให้สองได้คืนแค่หนึ่งครับ เหลือไม่ถึงห้าวินาทีครับ เข้าไปครับแข้งซ้ายครับหัวแข้งซ้ายมาเจอหมัดขวาครับ จังหวะนี้ค้ำหน้าไว้ครับขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับ หักคอไอ้เท่งหมดยกพอดีครับไม่เวลาเสียแล้วครับโอ้ ผ่านไปครับ เข้าสู่ยกที่สามครับคุณผู้ชมครับ แอบ อ่าสงสัยคนตัดต่อ ยังไงครับมาครับ จังหวะนี้ครับมาดูภาพช้าครับแข้งขวาครับ ก็คือเป็นยกที่เรียกว่า เล่นอาวุธพิสัยไกลครับสาดอาวุธยาวเกินไปทั้งคู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ ในช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับสับตะไคร้ใส่หอมแดงครับ ใส่มะนาวครับ ปลาทูครับรอยแรงอย่างแน่นอนครับต้มยำปลาทูครับในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับ จังหวะนี้ นี่ครับจังหวะเดินสาวแข้งครับแล้วเจอแข้งหดคืนครับหมัดขวาครับแล้วดูครับเข่าซ้ายครับขวางหน้าเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายอีกทีครับขวางหน้าหักคอเอเท่งครับ จนหมดเวลาเลยครับ แหมสงสัยจะเมื่อยคอครับข่าวน้องข่าวสงสัยจะเมื่อยคอเสียแล้วครับ น่าจะแคทคอครับแคทคอ แคทแปลว่าแคทแปลว่าเมื่อยครับนะเข็ดเข็ดแปลว่าเมื่อยนะครับแปลว่าปวดเมื่อยนะครับ ภาษาใต้ครับแคทแคทคอแคทแค้นแคทข้าแคทเอวอ่า จังหวะนี้ครับ แลกกันต่อครับคุณผู้ชมครับแข้งซ้ายครับสานมาครับแข้งซ้ายครับข่าวเจอแข้งซ้ายเพชรชุมพลครับ หัวแข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับ ทางของข่าวครับ ทีมาก่อนครับเจอแข้งจอขายผ่านพังครับ เจาะให้ผ่านพังฉัดให้ผ่านผุถ้าผ่านไม่ผุก็บุกให้พังครับแข้งครับผมจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับ ซ้ายหวดไปอีกทีครับ ทางของเพชรชุมพลครับ แขบเดินมาครับ ทางของข่าวแข้งขวาครับ เพชรชุมพล ก็ยืนปักหลักไว้อยู่ทีขวาหน้าครับเพชรชุมพลครับ ข่าวเหมือนไม่กล้าเข้าเท่าไรครับ จังหวะนี้ หดแข้งขวาครับ แข้งซ้ายมาครับขาวครับ ยังไม่มีลูกทีเด็ดทีขาดนะครับทั้งคู่นะครับ ทางด้านของเพชรชุมพลก็อาจจะไม่อยาก แหม่ทำให้เสียเด็กนะฮะ จริงๆจะบดให้น็อกเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนกับยั้งยั้งไว้นะครับ จังหวะนี้ ทางด้านของข่าวก็ไม่กล้าเข้าแล้วด้วยครับ ดูท่าว่า คงคงจะโดนกรรมการเตือนอีกสักครั้งแน่นอนครับ ดูครับ เข้ามาครับแข้งซ้ายครับ เพชรชุมพลครับ ถีบขวาอีกทีครับเพชรชุมพล จังหวะนี้ ข่าว หัวแข้งซ้ายไม่โดนดีครับเพชรชุมพลแข้งขวาครับ เหมือนกะระยะของแข้งได้แล้วนะครับ ทั้งที่ข่าวนี่ สูงยาวกว่าแต่ว่าออกไม่ถึงตัวนี้ครับโดนจนได้ครับ โดนเตือนจนได้ครับว่าแล้วครับ แข้งซ้ายครับเพชรชุมพลครับแข้งขวาเพชรชุมพล ขาวว่าพลือครับขาวครับ เข้ามาครับหนึ่งสองแข้งครับ เพชรชุมพลครับ เป็นเพชรชุมพลที่เปิดเกมบุกมากกว่าครับ ข่าว แม่ข่าวไม่กล้าทำครับ ดูครับ หลบอย่างเดียวเลยครับข่าวครับเพชรชุมพลต้องเข้าทำนะครับ อ่าโอ้โหเกือบเกือบเตะคนข้างล่างครับแหม่ แข้งหลุดนะครับแข้งซ้ายหลบได้ครับเจอแข้งขวา จากเพชรชุมพลครับ ขยับเดินมาครับผมจังหวะนี้ ว่าพรือครับ ข่าวก็ไม่เข้าเลยครับข่าวครับ ปล่อยให้เพชรชุมพลเป็นฝ่ายทำอย่างเดียวครับก็ น่าจะยอมครับสงสัยคงสารภาพครับคุณผู้ชมครับ แม่แบบนี้ก็แบเบอร์ครับนะฮะ แบเบอร์ครับไม่ไม่มีอะไร น่าพลิกล็อกครับ นี่หัวซ้ายครับ แข้งซ้ายครับจังหวะนี้ เป็นยกสุดท้ายนี่เป็นทางด้านของเพชรชุมพลเข้าทำฝ่ายเดียวเลยครับ อืม เอาละครับเดี๋ยวก็รอชูมืออย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe แล้วก็ใส่หอมแดงครับใส่ปลาทูครับต้มยำครับ ในช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับ ไม่ต้องลุ้นครับนะฮะ ไม่จำเป็นต้องลุ้นมากมายครับ ผมว่าทางด้านของเพชรชุมพลชนะอย่างแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ